สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่ท่าเรือฟิลาเดลเฟียค่ะตอนนั้นหมอกกำลังจางๆ แสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแล้ว แต่บรรยากาศนี่ไม่สดใสเลยนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศมันค่อนข้างตึงเครียดเลยล่ะ เพราะมีข้อมูลว่าตัวละครสำคัญคนหนึ่งเพิ่งถูกลักพาตัวไปในสถานการณ์ที่ ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีการช่วยเหลือยังไง แล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ที่มันเปิดเผยออกมาจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ สถานการณ์กดดันแบบนี้มักจะเผยให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ ทั้งการตัดสินใจ การชิงไหวชิงพริบ
เริ่มกันที่ฉากสำคัญตรงท่าเรือเลยนะคะ ถังเย่ต้องไปรายงานเรื่องกับชายลึกลับคนหนึ่ง
ครับ รายงานว่าหนิงซีถูกคนของลู่ถิงเซียวชิงตัวไปแล้ว
แล้วที่ช็อกกว่านั้นคือ คนที่ลงมือคือ ถังหลาง
ใช่ครับศิษย์พี่รองของถังเย่เองทำให้เฟิงเสี่ยวเซียวที่อยู่ตรงนั้นด้วยแบบ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าศิษย์พี่ตัวเองจะทรยศกันได้
แล้วปฏิกิริยาของชายลึกลับเป็นยังไงคะ เชื่อเลยหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงครับ คือ เขาก็สงสัยนะว่า เอ๊ะ ถังเย่แอบออมมือให้ถังลางหรือเปล่า มันสะท้อนความไม่ไว้ใจกันลึกๆนะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ซักไซอะไรต่อใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ถามต่อ แค่ทิ้งท้ายไว้ว่า จะกลับมาทวงคืนทุกอย่างที่เป็นของเขา แล้วก็พากลุ่มคนลงเรือจากไปเลย
ปล่อยให้เรางงกันต่อไป
แต่แล้วแผนซ้อนแผนก็เปิดเผยออกมาครับ
อ๋อ ใช่ใช่กลายเป็นว่าทั้งหมดนี่อยู่ในแผนของลู่ถิงเซียวเหรอคะ
ใช่ครับ เขาใช้ตัวเองเป็นตัวล่อ ดึงความสนใจไปทางอื่น แล้วคนที่เหมือนจะหักหลังอย่างถังหลางเนี่ย
ถังหลาง
กลับเป็นคนที่เข้าไปช่วยหนิงซีออกมาได้สำเร็จตามแผนที่วางไว้เป๊ะเลย
แล้วลู่ถิงเซียวก็มาปรากฏตัวพร้อมนิงซีในอ้อมแขน ต่อหน้าเสนาบดีเก่าคนหนึ่ง
ครับ ซึ่งตอนนั้นหนิงซีบาดเจ็บอยู่นะครับ ดูเหมือนจะโดนยิงที่ขา อาการค่อนข้างหนัก ต้องเรียบรักษา
ก็เลยต้องไปพักรักษาตัวที่คฤหาสน์ของเสนาบดีเก่าก่อนเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ถูกต้องครับ สถานการณ์มันบีบให้ต้องทำแบบนั้น
มีฉากหนึ่งที่เล่าว่าตอนหญิงซีฟื้นขึ้นมา เธอถ้าดูหวาดกลัวมากเลยเหรอคะ
ขนาดถังหลางเห็นยังแปลกใจเลยครับ
เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่คุ้นเคยเลย ก่อนที่ถังหลังจะแยกตัวออกไปเงียบๆ พอไปถึงคฤหาสน์แล้วเป็นไงต่อคะ การรักษา
แพทย์ก็มาตรวจครับ พบว่ามีไข้เพราะแผลติดเชื้อ แต่ก็ไม่ได้อันตรายถึงชีวิต ลู่ถิงเซียวเอก็คือ เฝ้าดูแลไม่ห่างเลย แสดงความเป็นห่วงชัดเจนมาก
อ๋อ แล้วก็มาถึงจุดที่ต้องเริ่มแสดงละครกันแล้วใช่ไหมคะ ที่ลู่ถิงเซียวต้องบอกว่าหนิงซีเป็นภรรยา
ใช่ครับ คือเพื่อความสะดวกหลาย ๆ อย่างในการช่วยเหลือ การบอกว่าเป็นแค่คนรักอาจจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากกว่านี้ เลยต้องอ้างว่าเป็นภรรยาไปก่อน
เข้าใจได้ค่ะ แล้วก็มาถึงซีนในงานเลี้ยง ฉากนี้เหมือนจะพีคมากเลย
ครับ ในงานเลี้ยงที่เสนาบดีเก่าจัด ลู่ถิงเซียวกำลังนั่งใจลอย ๆ เป็นห่วงหนิงซีอยู่ ทันใดนั้น
หนิงซีโผล่มา
ในชุดนอนผมยุ่งหน้าตาตื่น ๆ กระโดดขาเดียวเข้ามาเลยเหรอคะ ใช่ครับ แม่มเพื่อนฝันร้ายว่าลู่ถิงเซียวตาย พอเห็นว่าเขายังอยู่ดีๆ ก็โล่งใจมากจนเผลอ
เผลอเรียกสามีออกมาต่อหน้าแขกเต็มงานเลย
ใช่ครับ เรียกดังฟังชัดเลย
โอ้โห แล้วลู่ถิงเซียวทำไงคะเนี่ย
ก็รีบอุ้มกลับห้องเลยครับ แล้วก็อธิบายสถานการณ์ให้ฟังว่าต้องแกล้งเป็นสามีภรรยากันไปก่อน ขอให้เธอช่วยร่วมมือ
แล้วหนิงซีว่าไงคะ ยอมเล่นด้วยไหม
รับปากแข่งขันเลยครับ บอกว่าเรื่องแสดงเนี่ยสบายมากถนัดอยู่แล้ว
สมกับเป็นนักแสดงนะคะ
หัวเราะ แล้วก็มีบทสนทนาที่น่าสนใจต่อนะครับ หนิงซีถามเล่น ๆ ว่า ลู่ถิงเซียวชอบภรรยาแบบไหน
อืม แล้วเขาตอบว่าไงคะ
เขาตอบว่าชอบทุกแบบเพราะเป็นเธอ
โอ้โห ถึงจะอยู่ในสถานการณ์แกล้งๆแต่คำตอบนี่
ใช่ครับ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย สะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ที่เขามีต่อเธอ
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มีเรื่องโทรศัพท์อีก
ครับ เจียงมู่เหย่โทรมาหาลู่ถิงเซียวด้วยความเป็นห่วง แต่หนิงซีเป็นคนรับสาย
แล้วก็ยังสวมบทบาทภรรยาต่อไป
เมียนกริบเลยครับ เรียกที่รักเรียกฮันนี่อะไรไปตามเรื่อง แต่จุดพีคมันอยู่ตอนท้าย
ตอนท้าย ทำไมล่ะคะ
เธอแอบกระซิบถามเจียงมูเหย่ครับว่า วิธีสารภาพรักกับผู้ชายเนี่ยมันต้องทำยังไง
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย กล้าถามตอนนั้นเลย
ครับผม
โอ้โห สรุปตอนนี้ก็คือ หนิงซีปลอดภัยแล้วแต่ยังเจ็บอยู่ แล้วก็ต้องติดอยู่ในบทบาทภรรยาจำเป็นของลู่ถิงเซียวไปก่อน ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะก้าวหน้าไปอีกขั้นนะคะเนี่ย แม้จะอยู่ท่ามกลางเรื่องวุ่นๆก็ตาม
ใช่ครับ แล้วคำถามที่น่าคิดตามต่อก็คือ การที่เธอเริ่มคิดเรื่องสารภาพรักจริง ๆ จังๆ ทั้งๆที่ยังต้องแสดงบทบาทอยู่นี่ มันบอกอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกจริง ๆ ของเธอกันแน่
นั่นสิคะ แล้วการต้องมาสวมบทใกล้ชิดกันแบบนี้ มันจะส่งผลยังไงกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่อไปในระยะยาว
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป